สวัสดีครับกำนันเดี่ยมปูกับหลานน้อยครับผม
สวัสดีครับผมนายหนวดอีสานพาเพื่อนครับ
ครับวันนี้มา พ้อกันครับ ยามบ่ายครับ บ่ายของ วันที่ 17เนาะมื้อนี้เนาะหลังมื้อเล็กออก <laughs> วันที่17มาเจอกันครับในนี่ครับมื้อนี้ เมนู ซอยจุ๊ครับ ซอยจุ๊มื้อนี้ ก็คือ เพื่อนนะครับ เพื่อนของทางนายหนวดทางแม่แม่ จากชมรม เนาะคนรักเชฟนะครับ นี่ครับ <laughs> แต่มาเรียนน้ำมานะครับมาซื้อเนื้อ สุจุนะครับผม <laughs> มื้อนี้เอาจักหน่อยของกำนันยาม แกเข้าจักหน่อย
เดี๋ยวกำลังไป
เพื่อนอ้าว
คนละ คนละ งานผมจะความ
อันนี้จะแก้เข้าหน่อยนึงครับเอาไว้นี่
ไหนเอาถือ
แล้วมาซิมจุกันนะครับ จุ
ดูสิ
ไปถือเอา
ฝีมือในหนวดครับมื้อนี้
แม่นครับแต่ว่าผมมีบี
เพิ่นท่วมสื่อผม
เพิ่นเพิ่งซื้อเขามาให้
เพิ่นมีอีกมาอีกยืนเลย
บีบีซื้อบีมา
คือบี อันนี้จะมาซิมก่อนนะครับ ซิมก่อน เอา ตับตอนหนึ่ง แล้วก็ คันเทนาหนึ่งตอน
ตามสูตร
แล้วก็ เอาเนื้อมันต่ออีกตอนหนึ่ง ตอนซอยบางๆนะครับบ่เป็นลูกเต๋า ใส่ แก้วเพียนะครับ แก้วเพียสะใจเลย นะครับ มาครับบัดนี้ เพื่อ FC ทุกคน
วิจารณ์เจ้าน่าจะได้ปรุงไหม ขาด
ขาดคม
อย่างเดียว
นั่น
มีบูบู
ซื้อมาอยู่หรอ
หาซื้ออยู่ซื้อได้บ่
ซื้อขวดบีป่ะ
ขาดขมยังไง
ถ้าเทียบกับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานไปกินอยู่ที่สกลนคร มันเป็นเนื้อคนละรส คนละรสชาตินะครับ มาต้มทบอีกท่านหนึงนะครับ มันพอกันกินบ่ล่ะครับไปเอามาอีกไหม
ไม่เหี่ย
โอ้โห ก็อยู่นะ
อันนี้ก็คือมา ชิมให้ลูกให้เต้านะครับผมเพิ่นก็มา
วิจารณ์เจ้ามาวิจารณ์เจ้า
เพิ่นมา ซุมแซวกันเนาะครับหมู่พวกเพิ่นฝูงเพิ่น ชมรมเพิ่นว่าชมรม คนละเชฟ มา กินซุมแซว
อ๋อ
กำนันยามมาสิกินนี่
อืม
ผัดมะเขือยาว
อันนี้บทเงาเจะคล้าของเลยหัวก็ได้กินเท่านี้
มะเขือยาวเก็บมาจากนี่ล่ะขนวดเฮ็ดไว้
นะครับ
พอดี ก็จะได้กินเป็นข้าวเที่ยงครับอ้าวสวัสดีครับผม ถือว่าใช้ได้เนาะครับ แต่เข้ากัน
เหนียวหืม
เดี๋ยวครับ
หืมก็นิ่งเลยเหรอ กินได้แล้ว
กำนันยังไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับก็คือ เดิมๆเอาแก่ข้าวกะ
ไหนล่ะลูก
น้อยเดียวนะครับ
เดี๋ยวพอ
เอาน้อยเดียวก็คือพ่อบ่ได้เสียน้ำใจลูกเต้าเพิ่นเนาะเพิ่น ก็หามาสู่อยู่สู่กิน เอาอีกจัก
ไม่มีไง
ซ้ำท้ายอีกจักคำนะครับ
อ๋อบ่มีบ่มีเต็ม
ผมก็จะไปกินข้าวละ
อืม ถ้าเกิดเขาไปแบบบ้านเออนะมี
คันเทนาคันเทนาคันเทนาหนาๆคันเทนา
ร้านหมูแว่นเนาะมี
ร้านมันมีร้านที่นั่นก็มีหมดแหละในนั้นอ่ะ
เอาไม่อย่างละเมษา
ขาดผมบีซื้อบ่ได้
อ๋อยังพาลูกไปเล่นไป
บ่เป็นหยังก็
บ่ได้อยู่เนาะ
นั่งนู่นนะ
ได้อยู่ก็รสชาติก็โอเค
เมษามานี่ลูกมา
หืม
มานี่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 
โอ้จะไปไหน
เก็บผักแพรวผัก
คุยมันก็
หูเสือมาผัดเนาะ
ยึดงาน ยึดงานกันเลยหา
นี่เขาจะมากินผักอันนี้ก็จู้กันได้เนี่ย
มองนั่งกินเล่นคุยเล่นกัน
โอ้
อันนี้ก็เด็ดด้วยกันได้เนี่ย
คักเลย
เมษาเสียงดังลูก ไปนั่งนะนั่งกินนะนี่
ขอวะ
ได้ไปกิน นั่นละ
เพื่อนใบเตยไม่กินเลยเลย
เอ้ยเพื่อนเฮียปฏิอ่ะ
โอเคเลยครับ
หนูเขานี่นะ
มาดิ
สำหรับมื้อนี้
นั่งไม่ใช่ลูกเออมานี่
พ่อ เอาพ่อหอมปากหอมคอครับผมสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ กิน มื้อนี้อาหารสิงโตซอยจุนะครับ ซอยจุกันแซ่บๆนำกันเดี๋ยวนี้ให้เอาให้ ลูกเต้าเพิ่นกินนะครับกำนันเยี่ยมคงจะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า นะครับ ที่กินข้าวครับบัดนี้ <laughs> ที่กินข้าว <laughs> ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ